สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกหายใจกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการทำ breath work นะ จุดประสงค์ในวันนี้นะคะ การทำ breath work คือเพื่อ relaxation แล้วก็ de-stress นะสำหรับใครที่วันนี้ทั้งวันแล้วแบบทำงานมาหนักมากเครียด อยาก relax แล้วหรือว่าอยากปล่อยความเครียดนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ breath work กันเป็นเวลา 20 นาทีนะคะวันนี้ โอเค แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม breath work กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนการหายใจกันก่อน ซึ่งการหายใจเนี่ยก็จะมี 2 หลักด้วยกันก็คือหายใจเข้าท้องกับหายใจเข้าอกนะคะ ให้ทุกคนเอามือข้างใดข้างหนึ่งวางไว้บนท้อง มืออีกข้างวางไว้บนอก แล้วเราจะให้หายใจครั้งแรกให้หน้าอกยกขึ้นมาก่อนโดยที่ท้องอยู่ที่เดิม หายใจเข้าผ่านจมูกค่ะ หายใจออกผ่านจมูก หายใจเข้าผ่านจมูก หายใจออกผ่านจมูก รอบนี้เราจะลองหายใจเข้าให้ท้องป่อง แต่อกจะไม่ยกขึ้นสูง แต่หน้าอกจะอยู่ที่เดิม เดี๋ยวมายจะหันด้านข้างให้ดูนะคะ เอามือวางไว้เหมือนเดิม หายใจเข้าท้องป่องออกมา หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ทีนี้หลักการอีกทีอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นเทคนิคเหมือนกับ Wim Hof เทคนิคในการ breathe ในการหายใจนะคะ ก็คือหายใจเข้าประมาณ 70% ไปที่หน้าท้อง อีก 30% ขึ้นมาที่หน้าอก ก็คือจากท้องมาอก แล้วเราค่อยหายใจออกผ่อนทางปาก หายใจเข้าผ่านท้อง 70% 30% หายใจเข้าทางอก หายใจออกผ่านทางปาก หายใจเข้าท้อง อก และออก และนี่คือวิธีการหายใจเข้าเหมือนเป็นคลื่นน้ำนะคะ ท้องป่อง อกป่อง แล้วยุบลงผ่านทางจมูก โอเคค่ะ ทีนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทำ breath work กันเลย ซึ่ง breath work นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ clean energy ของพวกเราก่อน clean พลังงาน ลบพลังงาน negative ออกไป พลังงานลบๆออกไปก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น fire breathing นะคะ มีเทคนิคก็คือให้ชุดมือขึ้น หายใจเข้า เข้าจมูก แล้วออกปาก อย่างนี้นะคะ เหมือนเราดึงลมออก หายใจเข้า แบบนี้เดี๋ยวเราจะพร้อมทำพร้อมกัน 15 ทีนะคะ เดี๋ยวเราจะคลีนลมหายใจก่อน หายใจเข้าผ่านจมูก ออกยาวทางปาก พร้อมแล้วหายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพ่นลมออกมาจากทางปากค่ะ รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าให้ลึกอีกรอบหนึ่ง หายใจออกยาว รอบถัดไปขอเป็น fire breathing อีกรอบค่ะ รอบนี้จะขอที่ 21 รอบค่ะ พร้อมแล้วหายใจเข้ายกแขนขึ้น รอบสุดท้ายหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว หายใจเข้าให้ลึก ออกยาว รอบนี้จะขอที่ 45 ลมนะคะ หายใจเข้าให้ลึก พอตอนออกขอเพิ่มการเขม่าท้องเข้าไป เหมือนมีคนต่อยท้องตลอดเวลานะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นพร้อมกัน หายใจออก หายใจเข้าให้ลึก ออกยาวค่ะ เข้าให้ลึกอีกรอบหนึ่ง และออกให้ยาว ทุกรอบของการหายใจออกขอเป็นการผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เดี๋ยวรอบนี้เราจะเริ่มหายใจเป็นเหมือนการเวฟนะคะ ก็คือเข้าท้อง เข้าอก แล้วเราจะค่อยๆผ่อนออกทางปาก ผ่อนออกทางปากคือการ relax เข้าท้อง เข้าอก และ relax ทางปาก สามารถนอนแล้วทำ breath work ไปด้วยได้เหมือนกันนะคะ ถ้านอนก็คือนอนในท่าชวาสนะได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าหายใจถูกต้องหรือเปล่า มือข้างนึงอยู่บนท้อง มือข้างนึงอยู่บนอกได้ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ลมหายใจหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าท้อง อก ออก ท้อง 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 อก ออก หายใจไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ เข้าท้อง เข้าอก และออก เข้าท้อง เข้าอก และออก เข้าท้อง เข้าอก และออก เข้าท้อง อก ออก ท้อง อก ออก เข้าท้องให้ป่อง 70% อก 30 และออก ท้อง อก ออก ท้อง อก และออก ทุกการหายใจจะไม่มีการหยุดนะคะ อก และออก เข้าท้อง เข้าอก และออก ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก ท้อง อก หายใจเข้า อก และออก ขออีก5ลมท้อง อก และออก เข้าท้อง เข้าอก และออก อีก4ลมนะคะ เข้าท้อง เข้าอก และออก 3ลมสุดท้าย เข้าท้อง เข้าอก และออก อีก2ลมเข้าท้อง อก และออก ลมสุดท้ายเข้าให้ลึก และออก จนสุดท้องเลยนะคะ จนลมสุดท้องเลยนะคะ แล้วเราจะกั้นหายใจกันค่ะ ทุกคนยังนอนหลับตาได้อยู่นะคะ แล้วกลั้นหายใจตรงนี้ รู้สึก ถึงความรู้สึกต่างๆของร่างกายนะคะ ถ้ามีความคิดโผล่อะไรแวบเข้ามาในหัว พยายามผ่อนคลาย และปล่อยให้ว่าง ใครที่รู้สึกว่าอยากหายใจ เมื่อไหร่ก็ตามสามารถหายใจเข้าได้ทันทีนะคะ แต่หายใจเข้าหายใจเข้าให้เต็มปอด ขออีก 15 วินาทีค่ะ ยังกั้นหายใจอยู่ 5 วิสุดท้าย 3 2 และ 1 หายใจเข้าให้เต็มปอดค่ะ ท้องขยายแล้วกั้นหายใจต่อในขณะที่ลมหายใจยังเต็มปอดอยู่ ทีนี้ให้ทุกคนนึกว่าเราขมิบจากก้นขึ้นมา เหมือนเราพยายามที่จะไล่อากาศขึ้นไปหาสมองโดยที่ยังไม่หายใจออกมานะคะ ไล่บีบจากก้น บีบขึ้นมาที่ท้องน้อย บีบขึ้นมาที่ท้องบน บีบขึ้นไปผ่านอก ผ่านท้อง ผ่านคอ ขึ้นไปหาหน้าผาก และพยายามคิดว่าเราดันลมเหนือศีรษะตัวเอง และค้างไว้ ที่ 5 4 3 2 และ 1 หายใจออกค่ะ เข้าจมูกอีกรอบ และออกยาว Recovery breath นะคะ หายใจเข้าอีกรอบหนึ่ง และออกยาว เซตที่2นะคะ เข้าท้อง อก และออก ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก รอบนี้เราจะไปเร็วขึ้นนะคะ ท้อง อก ออก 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 ไปต่อท้อง อก ออก หายใจไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ และออก ฟังเสียงเพลงในการไกด์ในการลมหายใจ ออก ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก ถ้าใครที่รู้สึกว่าเริ่มไฮหรือว่าเริ่มมึน หรือว่าเริ่มเห็นสีหรือเห็นแสงนั้นเป็นเรื่องปกตินะคะ อย่าตกใจ แค่รับรู้ว่าร่างกายตอนนี้ของเรารู้สึกอะไร แล้วปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนนะคะ ท้อง อก ออก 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 อีก 8 ลมค่ะ ท้อง อก ออก ทุกคนทำได้ดีมาก ออก ท้อง อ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 ก ออก ขออีก 4 ลมค่ะ ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก 2 ลมสุดท้าย อกและออก ลมสุดท้ายหายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกผ่อนออกให้หมดค่ะ รอบนี้เรามาจะกั้นหายใจกันนะคะ รอบที่แล้วเราทำไปที่ 45 วินาที รอบนี้เราจะลองกั้นลมหายใจที่ 1 นาที เหมือนเดิมนะคะ ใครรู้สึกว่าอยากหายใจเข้าเมื่อไหร่สามารถหายใจได้ทุกเมื่อ แต่เราลองสังเกตตัวเองดูซิว่า ร่างกายเรารู้สึกยังไงในสภาวะนี้ ในสภาวะที่เราปล่อยวางทุกอย่าง ในสภาวะที่เราปล่อยวางความคิด และอยู่กับความนิ่ง อยู่กับความสงบ คุณอาจจะรู้สึกถึงการเต้นของหลอดเลือด คุณอาจจะเห็นสี หรือคุณอาจจะเห็นภาพ หรือได้ยินเสียง นั่นเป็นเรื่องปกตินะคะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ 1 นาที แล้วเราจะกั้นหายใจต่ออีก 30 วิค่ะ เขม่ว ดึงลมปิดจากก้น จากรูทวาร บีบขึ้นมาผ่านก้น บีบขึ้นมาผ่านท้องน้อย ดันลมขึ้นไปขึ้นลึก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 ผ่านอกผ่านจมูกผ่านหน้าผาก ดันขึ้นไปผ่านหัว ขออีก 5 วินาทีสุดท้ายค่ะ 4 3 2 และ 1 หายใจออกให้หมดลม หายใจเข้าผ่านจมูก Recovery breath หายใจออกยาว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว ผ่อนคลายหว่างคิ้ว ผ่อนคลายหน้าผาก หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว และรอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าให้ลึก และออกให้ยาว รอบสุดท้ายค่ะ เข้าท้อง เข้าอก และออก ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก หายใจเป็นเวฟค่ะ อก และออก ท้อง อก และออก ท้อง อก ออก ท้อง อก ออก 10 ลมผ่านไป ท้อง อก และออก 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 ท้อง อก ออก หายใจเข้าให้เต็มค่ะ และออก ท้อง อก และออก ท้อง อก และออก ขออีก 10 ลม 3 ลมสุดท้าย 2 ลมสุดท้ายหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้สุด และกั้นลมหายใจ รอบนี้เราจะลองกลั้นให้ได้ยาวที่สุด เราจะตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1 นาทีครึ่งนะคะ ส่วนใครที่อยากกั้นลมหายใจไปนานกว่านั้นสามารถไปต่อได้นะ ในจังหวะที่เรากำลังกั้นลมหายใจอยู่ ปล่อยให้ว่าง เราแค่สังเกตตัวเองว่าร่างกายเราเป็นยังไง มี sensation อะไรที่โผล่ขึ้นมา มีความรู้สึกอะไรที่โผล่ขึ้นมา หรือมีความรู้สึกสงบและนิ่ง จังหวะนี้ถ้าลิ้นของใครยังติดเพดานอยู่ ลองปล่อยให้ลิ้นตกลงมาจากเพดานปาก ลองปล่อยให้กรามผ่อนคลาย ปล่อยให้คิ้วผ่อนคลาย ปล่อยให้หน้าผาก ไหล่ แขน นิ้วเท้า ผ่อนคลาย 1 นาทีครึ่งค่ะ ใครอยากไปต่อสามารถหยุดวิดีโอแล้วไปต่อได้ ใครพอแล้วหายใจเข้าให้ลึก และกั้นลมหายใจต่อ รอบนี้ขออีก 1 นาทีนะคะ บีบลมจากท้อง จากก้น ดันขึ้นมาหาอก ดันขึ้นไปพ้นจมูก พ้นคิ้ว พ้นหน้าผาก และขึ้นไปที่คราว เหมือนเราใส่มงกุฎอยู่ บางคนอาจจะเห็นเป็นสีฟ้า สีม่วง หรือสีเหลือง เป็นปกตินะคะ นั่นอาจจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเรากำลังคลีนจักระของเราอยู่ 10 วิสุดท้ายค่ะ และ 5 4 3 2 1 หายใจออกให้สุดท้อง กลับมาหายใจปกติได้ค่ะ หายใจเข้าให้ลึก ผ่อนออกยาวผ่อนคลาย แล้วอยู่กับลมหายใจของตัวเองนะคะ สามารถชวาสนะหรือว่านอนต่อในท่าศพต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับมาฝึกหายใจด้วยกันในวันนี้นะคะ เราไว้เจอกันในรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย